มือฮะ กวัก
เออก็มาใจประเดี๋ยวเนี่ยมืดค่ำแล้วแดดก็บ่มีแล้วเนี่ย แล้วน้องลิ้นจีอ่ะ เพิ่นก็ถึงบอกอยู่แล้วว่าถ้าบัดแล้วการก็ดึงบัดได้ปีกอะแล้วอย่างเงี้ยใหญ่
ลุงใจ อันเนี้ยเป็นตัวใหม่ของเฮา
ครับ
น้องจะฮื้อลุงใจนับถึงหมดเนี่ยว่ามีกี่ดอก นับเพื่อน้องกำนับแล้วน้องถึงจะจ่ายสตางค์ให้ปิกบานละ
เอา
อันกดน้องก็เดียวโซ่ สาด ผ้าปูที่นอนไอ้จะนอนเนี่ยไล่จะไล่นับมัน
นี่ขนาดว่าโคตรนะยังอายเนอะลุงมันมีสักกรรม <laughs> นี่ขนาดโคตรนะ มันบาดใจลุงนี่กะหันสาวหน้าตาดีหน่อยเป็นอ้ายไปเห็นแล้วนี่
แต่มันอย่าง
น้องโสดอยู่นะ
ก็ให้จะอู้แฮนแบบอี้
อ๋อครับแล้วบัดเดี๋ยวนี้ จะยะตามที่เปิ้นขอมาได้ก่อ
ให้มาได้ปะ เป็นเดือนแฮก็นับ มาได้ เพราะมันจะออกมาแหมติ๊ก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  ยิ่งหันเนาะเนี่ยเนี่ย เนี่ย มีออกมาแหมติ๊กติ๊กถ้าใครมีปัญญานับ ก็นักแก่ละเก่งขนาดละ
มาได้เห็นละอ่านเอาใหญ่ๆเขาโลดไล่ยับกันบ่
เพราะให้อีท
คือ คือน้องลิ้นจีโล่นบ่แล้วคุณไล่ไล่ยับได้ก่อ
มาได้
สาเหตุเพราะอย่างถึงมาได้เอานี่อย่างปฏิเสธอย่างง่ายดาย
เออมาได้
เพราะว่า
เรียวแฟนเปิ้ลหันแฮโดนเตะ
อ๋อมาได้
น้องยังจะมีแฟนเตื้อน้องโสด
มาได้
ฮะ ได้ยินเต็มสองหู
อืม
เออ
ละ
ไอ้อย่างวะ
เปิ้นโสด
โสด โสด ตึงโสดตึงโสด ถ้าโสดนี่ไอ้ จะเอามาลาบ
เออมาได้เนาะบัดเดี๋ยวนี้โล่นก็มาได้นับก็มาได้
มาได้ เออ
เบาใช่ยัง
มาเอา
แล้วใหญ่อ่ะมันมาแล้วงานสักเตื้อ
กูเรียกแต่หิง
เขาอุ้มบ่
มาอุ้ม
อุ้มแล้ว อุ้มน้องบ่อุ้มน้องลิ้นจีเข้าไปดูสวนบ่อุ้มได้ก่อเพราะว่าอย่างไอ้อย่างมาได้สักอย่างบ่เอาอย่างสักอย่างเลยกก็ว่าประเดี๋ยวนี้
มาได้ อุ้มมาแปะ
ฮะ
อุ้มมาแปะ
เพราะไอ้อย่างถึงบะแปะแหมละ
น้ำหนักเท่าไหร่ออก
น้ำหนักสิบสองกิโลเจ้า
ปะสิบสองกิโลมา จะอุ้มห่อสิบสองกิโลนี่นะ ถ้ามันเกินเหรอ
บักเกินแต่จังละสิบสองกิโลปลายหน่อยปลายหน่อย
บ่เชื่อ สิบสองกิโลแล้วบวกไปแหมกี่กิโล
แฮมสามกิโลเป็นตาใดละ
สิบห้าล่ะ
ไปเรียบร้อยเนาะ เสร็จภารกิจเนาะ
มา
บอกเลขเด็ดด้วยกันบ่อ่าใบใบแบะแบะแบะ
บาย
แบะแบะ
แบะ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  เนี่ยก็แบะเอา ทิ้งไปตีเอาคนเดียว เนาะ
บาบอกบาบอกเลขเนาะ
แบะแบะแบะ
บ่บอกแต่กะ
ตีเอาคนเดียว
บ่บอกน้องแต่กะเจ้า
ฮะ
บ่บอกเลขน้องแต่กะเจ้า
ถ้ามันมาถูกก็มาโต้กันเนาะ
บ่โตดเผื่อมันถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยอย่างใดลุงใจ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
น่ะ
เลขที่บ้าน
เออวันนั้นคิงบอกตองหนึ่งนะคิงมาผิดผิดผิดนั่น
โอ้
โอ้อันนั้นมันตองหนึ่งอันนั้นมันของไอ้เจ้านั่นมันตองหนึ่ง
ละ
มันคนละเจ้า
คนละเจ้าอ่ะปะ
แยกย้ายแยกย้ายเนาะ
อืม